มากอดแม่ก่อนกอดแม่ก่อน
ไอ้จักรจิต
เดี๋ยวเซ็นให้หน่อยนะครับ
เฮ้ยผู้หมวดสั่งไว้ว่าไง ทำไงทำไง มึงเลิกยังไอ้10 เม็ด20 เม็ดของมึงเลิกยัง
บาโว่อะคนแรกๆเลย
10 เม็ด 20 เม็ดของมึงคิดได้ยัง
นี่ไงนี่ไง
คิดได้ยัง
ไม่ใช่
จะกลับไปอีกไหม
นี่มาร์กว่ะ
พูดต่อหน้าแม่นะ
นี่ครับนี่ครับนี่ได้แล้ว
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษที่ผ่านมาอย่าไปคิด
แม่ครับลูกแม่ ชื่ออะไรนะ
ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเข้าใจไหม เดี๋ยวจะมีอีกไหมต่อไป
โอมอ่ะใช่ไหมแม่โอมอ่ะ
ทำไงต่อ ผู้หมวดสั่งไว้ทำไงต่อ รักมากไหม แล้วคิดได้แล้วนะ จะไม่ดื้อแล้วนะ เอาหอมมาให้ดูหน่อย ไม่ดื้อแล้วนะ
คุณอ่ะบอกว่าน้องไงนะบอกเลย ให้พี่กอดนะเร็วหาพี่นะเร็ว
ดูดิ
เอา
ดูดิเขาร้องไห้กับมึงอ่ะ ผมจะไม่ดื้อแล้วนะมาร์กนะ พอเลิกทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวแม่เยี่ยมตรงนี้นะครับเยี่ยมตรงนี้ เดี๋ยวดูให้พี่หน่อยตรงนี้จะเป็นที่เยี่ยมญาติสำหรับผู้ป่วย
อันนี้น้องชายเหรอ ไม่ดื้อแล้วนะ ต่อหน้าแม่นะอย่านะ ไม่ต้องห่วงอยู่นี่ครับแม่ไม่ต้องกลัว คนดีแน่นอน
อย่าเพิ่งไปนะไอ
แต่ที่เหลือ